สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สาม สิงหานะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม ราคาที่ Time Frame Daily คล้ายเมื่อวานเป๊ะเลยนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าราคามาอยู่โซนเดิมเมื่อวานเลยที่ตอนที่เราเริ่มวิเคราะห์นะคะ ก็คือมันพยายามที่จะ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แต่ยังไม่ได้ทะลุผ่านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ามันเป็นลักษณะของการ sideway ของราคาในกรอบกว้างนั่นเองนะคะ แต่ว่ากรอบของที่ Daily ยังเป็นกรอบเดิมเมื่อวานเลยนะคะ ก็คือ resistance ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งแปดสามสี่จุดศูนย์ห้า นะ แล้ว support ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสองจุดสองหนึ่ง ตอนนี้ลงมาถึงกลางกรอบแล้ว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเมื่อวานคือตัวของเทรนด์นะคะ เริ่มกดลงมาข้างใต้เลเวลศูนย์เนี่ย หมายความว่ามันพยายามจะหยั่งขาลงมาเป็นขาลงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าดูแรงซื้อแรงขายจากเทรนด์ ซี ซี ไอ เนี่ย ตอนนี้คือแรงซื้อก็ไม่มีแรงขายก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะแบบเดิมเหมือนเมื่อวานก็ได้ คือ sideway ในกรอบกว้างนะคะ แต่มุมมองของ Daily นั้นโอกาสลงการโอกาสในการลงไป test support ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าข้างบนน่ะเขาก่อนหน้านี้เขามี red dot เนาะ ข้างล่างเขายังไม่มี blue dot แล้วราคาตอนนี้แท่งราคาเริ่มอยู่ใต้รั้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ยังดูมีความหวัง แต่ว่าจริงหรือเปล่านั้นต้องไปเช็คที่ time frame ย่อยด้วยนะคะ ไปดูความเป็นไปได้กัน มาดูที่ สี่ ชั่วโมง ที่ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานกี้บอกว่าราคามีโอกาส rebound แล้วถ้ามันขึ้นไปถึง หนึ่งแปดหนึ่งแปด แล้วไม่ยืนระวังมันตบนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในท่าตบลงมาอยู่นะครับ แต่ว่าตบสุดหรือยัง <laughs> มาเช็คกันก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า มันแหลมเลยขึ้นไปถึง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดสี่ห้า เลยทีเดียวนะ แล้วก็เซตตัวเป็นกรอบบนของ time frame สี่ ชั่วโมงของวันนี้แล้วนะคะแล้วก็ข้างล่างนะคะ support ของ time frame สี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์ห้าจุดหกเจ็ด ตอนนี้ราคาก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ ข้างบนตอนที่มันดันขึ้นไปก็ยังไม่มี red dot หรอกนะ ข้างล่างก็ blue dot ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ แต่ว่าทำไมราคามันขึ้นไม่ไหว ถูกไหม ก็หมายความว่าแรงซื้อมันไม่มีนั่นเองนะจ๊ะ แล้วกรอบนี้ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะวันนี้ก็มาลุ้นกันว่าเขาจะลงมา test support หนึ่งแปดศูนย์ห้าจุดหกเจ็ด อีกรอบหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากโดนตบเมื่อวานก็ลงมาใกล้ถึงแล้วนั่นเอง จริงๆก็ดูแบบว่าเฮ้ยมาเหอะรออยู่ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้นะคะแรงขายที่ สี่ ชั่วโมงนั้นยังคงแบบมาเต็มอยู่นะ แล้วก็เทรนด์นะคะก็ยังไม่ได้เป็นขาลงซะเต็มตัวแต่ยังขามาแล้วนะคะ เพราะว่าแท่งเทียนก็เริ่มปรับตัวลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย หรือว่าแท่งราคาอยู่ใต้รั้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ สี่ ชั่วโมงก็จริงๆแล้วก็ดูฝั่งขาลงได้เปรียบนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้แรงซื้อยังไม่มีนะคะที่ time frame สี่ ชั่วโมง แต่ว่าจบแท่งนี้แล้วก็ต้องตามดูอีกทีก่อนว่าแรงขายที่มาแบบ มาเยอะกว่าแรงซื้อนะ แล้วก็ยังเต็มถือว่าเต็มอยู่นะเนี่ย มันจะมาต่อหรือเปล่า ถ้ามันมาต่อมันก็หมายความว่าถ้ามันลงมา test support นี้ หนึ่งแปดศูนย์ห้าจุดหกเจ็ด เนี่ย แล้วแรงขายมาต่อด้วยในแท่งถัดไปหรือว่าช่วงตลาดนิวยอร์กเนี่ย มีโอกาสที่จะหลุด support นี้นะคะ ถ้าหลุด support นี้ level ถัดมาของ support คุณก็อยู่ตรงนี้เลย กรอบล่างของ Time Frame Daily นั่นเองนะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสองจุดสองหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้สุดระยะสวิงด้านล่างก็เป็นบริเวณเดียวกันเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามาทางนี้ก็เอ่อมันสุดระยะสวิงแล้วก็ให้ระมัดระวังราคาจะ จะเอ่อเหมือนกับทดสอบไม่ผ่านแล้วกลับตัวคือเข้าไปในกรอบของ Time Frame Daily นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ สี่ ชั่วโมง มาดูที่ย่อยกว่านี้ที่ เอช หนึ่ง นะ กรอบย่อยของ เอช หนึ่ง ตอนนี้อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดหนึ่งสามจุดแปดสาม กับ หนึ่งแปดศูนย์แปดจุดหนึ่งสี่ นะคะ อันนี้แคบเข้ามาอีกที่ Time Frame เอช หนึ่ง ก็ตอนนี้ราคาถูกบีบลงมาใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มันก็อยู่ใต้รั้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนการเกิดขึ้นจากในมุมมองของ Time Frame สี่ ชั่วโมงที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ โอเค ถ้าดู Overbought Oversold นะคะ ก็ถ้าลงมาใต้รั้วขนาดนี้แล้ว แล้วข้างล่างยังลงไม่สุดเนี่ย หมายความว่าถ้าแรงซื้อมาต่อได้ก็ไปลงต่อให้สุดได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตามดูทีละ support นะ ตอนนี้กำลังจะ test support ย่อยที่ เอช หนึ่ง แล้วมาตามดูที่ สี่ ชั่วโมงว่าผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่าน สี่ ชั่วโมงก็มารอนี่เลย support daily เลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เทรนด์ของเขาก็ยังไม่ได้เป็นขาลงเต็มตัวสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าแท่งราคาก็จะเป็นเหมือนที่ สี่ ชั่วโมงเลย คือพยายามทุบร้อยนั่นเองนะครับ แรงขายตอนนี้ก็มาค่อนข้างเอ่อเยอะอยู่นะคะ แล้วก็แรงซื้อก็น้อยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ เอช หนึ่ง ก็ฝั่งขาลงก็ยังดูได้เปรียบอยู่นั่นเอง มาดู สามสิบ สามสิบ คล้าย เอช หนึ่ง เลยนะ คือแท่งราคาอยู่ใต้รั้ว แรงขายเริ่มมา แรงซื้อไม่มีประมาณนี้นะจ๊ะ สิบห้า สิบห้า เหมือนกันเลยทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้คือตั้งแต่ time frame เอ็ม สิบห้า ไปจนถึง Daily นะคะ เราจะเห็นว่าแท่งราคามันอยู่ใต้รั้วหมดทุก time frame เลย แล้วก็เฉพาะที่ Daily เท่านั้นที่ราคายังไม่ได้มุดลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เพราะฉะนั้นจริงๆโดยภาพรวมแล้วคือฝั่งขาลงยังได้เปรียบนะคะ แต่ว่าให้เราตามดูอีกทีก่อนว่าแท่งถัดไปของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย แรงขายที่ยังเต็มอยู่เนี่ยมาต่อได้ต่อเนื่อง ถ้ามาต่อได้ต่อเนื่องมีโอกาสหลุด support นี้ได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้บอกไว้ในกรณีที่แรงขายเขามา เพราะว่าวันนี้เขารออยู่ โอเค แล้วทีนี้ถ้าเขาไม่ผ่าน support นี้มาดู resistance สำคัญดีกว่า เมื่อกี้บอกไปแล้วใน เอช หนึ่ง นะว่ามันติดอยู่ในกรอบแคบ resistance ที่อยู่ใกล้ที่สุดคือ หนึ่งแปดหนึ่งสามจุดแปดสาม นะคะ กรอบด้านบนของ time frame เอช หนึ่ง ที่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดสี่ห้า ที่ติดเมื่อวานนะคะ แล้วก็กรอบของ Daily นะคะที่ หนึ่งแปดสองสามจุดหกหนึ่ง นะ แล้วสุดระยะสวิงก็แถวๆนี้เหมือนกันนะ ก็อาจจะอาจจะตีได้ว่าเป็นกรอบด้านบนของ Time Frame Weekly ที่ หนึ่งแปดสามสี่จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ อันนี้คือด้านบน ระยะในการวิ่งรายวันก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้วิ่งเกินสุดระยะสวิงสักเท่าไหร่นะ ยกเว้นแบบเจอข่าวแรงจริงๆนะคะ โอเค สรุปให้แล้ว <laughs> ว่าตอนนี้ฝั่งขาลงดูได้เปรียบนะคะ ก็ช่วงตลาดนิวยอร์กก็อย่าลืมที่จะระมัดระวังข่าวในตาราง แล้วก็ติดตามข่าวสารตัวอื่นๆประกอบการเทรดด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ราคาดูไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนจะยังไม่ไปดั่งใจคุณ เพราะว่าแรงขายยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่เนาะ แล้วก็ราคาอยู่ใต้รั้วแล้ว แรงซื้อตอนนี้ยังไม่มีนั่นเองนะคะ โอเคเอ่อวันนี้ถ้าใครอยากได้สัญญาณนะคะ ก็มีแจกให้นะคะในแฟนเพจของ Fullerton Market Thailand นะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย